มาสาตาธรรมัสสวนกาโลอายมทันตาธรรมัสสวนกาโล อายมันทันตาโอ้วันนี้วันพระใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เชิญน้องปู่วันพระก็ไม่เป็นไรจะเข้าพรรษาแล้ว ขอให้น้องปู่เชิญน้องปู่ลงมาเต็มร่างวันนี้วันใหญ่วันโต ขอให้ลงมาในเต็มร่าง ใครที่คนดูดวงในลูก อายุเท่าไรลูก
58ย่าง59
เข้าหรือยัง59ยัง
เข้าแล้วจ้ะ
เข้าแล้ว ตกไม่ดีเลยเนาะ ตกคอขาดเลยเนาะ มีแต่เรื่องวุ่นวายเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
สามีล่ะอายุเท่าไหร่ ตกเหมือนกันเลยเนาะ แล้วก็51มันจะเริ่มดีแล้วมันไอ้ตอนนั้น50นี่แหละมัน ตกคอขาดทั้งคู่เลย ยังอยู่หรือนั่นเลยนะลูกนะ เพราะที่บ้านที่อาศัยนะเจ้าได้เคยยกเจ้าที่ไว้ไหมลูกบ้านเจ้านะมีเจ้าที่ไหมเสาสี่ต้นนะ
ไม่ได้ยก
คนลาวใช่ไหม
จ้ะ
อันนั้นนะลูก แต่เจ้าทำเจ้าที่เจ้าอะไรนะมันก็จะดีขึ้นนะลูกนะเจ้านะ ถึงเป็นคนลาวคนไรก็ต้องมีเจ้าที่เสาสี่ต้นนะลูกนะ พระภูมิก็ไม่เห็นมีคนลาวเขาไม่นับถือเนาะ
จ้ะ
พระภูมิถ้าเจ้าทำเท่าจะดีขึ้นมากนะลูกนะเป็นตัวเยี่ยงตัวอย่าง อันนี้ไม่เห็นเลยปู่ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย ปู่ย่าแต่ยายก็อดอดอยากอยากไม่เคยทำบุญสุนทานให้เขาเลยเนี่ย ไม่เคยทอดผ้าไตรเขาดอกเนาะ
ไม่เคยจ้ะ
นั่นแหละถึงเขาลงโทษมากในโลก <coughs> เราลูกไปถวายที่วัด 100 200ก็ได้
ค่ะ อืม
ไม่ต้องไปเอาถึงอ่ะที่ร้านเจ๊กดอกลูก100 200ก็เขียนชื่อให้มันถูกต้องแล้วก็ ให้พระสวดแล้วก็จุดอันนี้นะก็ให้มาทิศมารับส่วนบุญกุศลนี้ด้วยพระสวดแล้วก็จุดอันนี้ยังจะได้รับถ้าไม่จุดกระดาษไม่ได้รับหรอกลูก เขารองคอยรับกับลูกกับหลานอยู่นะรอพระไตรนะเขาจะตกหมอนรกเขาก็ไม่ได้ตกนะเขารอบอกว่ารอลูกรอหลานก่อน ทำให้เขาสลูกทำแล้วเจ้าจะดีขึ้นมาก อันนี้โอ้ทุกอย่างเลยเนาะมัวมัวหัวเลย ปู่มาเห็นสันเสาสี่ต้นเลยเนาะเสาไม้นะลูกนะอย่าไปเอาเสาปูนนะ
ครับ
ถ้าจะทำเอาเสาไม้อย่าไปเอาเสาปูนก็มาอยู่แต่พระภูมิเสาปูนไม่เป็นไร แต่เจ้าทำนะเขาจะเอาเยี่ยงเอาอย่างนะลูกนะ ปู่ไปทำที่ชัยภูมินะปู่ไป5 ครั้งแหละ เขาทำเขาก็ดีแล้วก็ทำเอาอย่างกันปู่ไปไม่รู้จะกี่ครั้งนะชัยภูมิอ่ะ หนทางถึง200 กิโลเขาไปรับส่งเลย
อืมครับ
วันใหญ่เลยนะป
ครับ
ู่บอกแล้วไม่เชื่อปู่เลยนะเขาไม่ค่อย
ยังไม่มีตังค์เลยครับ
ไม่ต้องทำมากหรอกลูกบอกปู่บอกว่าถวายอย่างเขานี่นะ100
ครับ
200นี่เขา
ครับ
ปู่ไปบอกเขาไปทำที่วัดนี่หลายคนแล้วเด้เนี่ย
ครับ
เขาก็เห็นความมุ่งมั่นปรารถนาว่านั้นเขาก็เอารถมาให้ปู่เจิมออกทางล้อออกทางไงนั่นทั้งสองอย่างเลย
ครับ
ปู่เจิมให้ไอ้จนคน นั่นปู่ก็มาเข้าให้ปู่เจิมให้เขาก็อะไร ไม่หยุดเลยลูกได้หมดเลย
อืมครับที่นี่
ทำถูกต้องแล้ว
วันนี้ลูกหลานมาจะมาขอโชคลาภให้กับ FC นะครับปู่
FC แบบไหนลูก
แฟนคลับครับ
ฮะ
พี่น้องนี่แหละครับผมเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องญาตินี่แหละครับเขาอยากได้โชคได้ลาภ
ครับอยากได้โชคได้ลาภจากปู่อะครับ
ปู่จะรู้นี่ลูก
อืมครับ
แล้วค่อยถามมาจุกมัน
ครับ
ปู่นี่ไม่ค่อย นั่นหรอก ก็เรื่องนี้นะไอ้จุกมัน ไปถึงบนเขาหมุนหมุนหน้าจุกมันไปถึงนู่นเลยลูก
ครับ
แปด
สวัสดีครับ
เอาอีกเอาไหมนี่
อืม
ผมพูดยังไม่ทราบผมติดอ่างครับผมเป็นชิปู่ผมเป็นเด็กน้อย
จังได้เลข
ผมพูดไม่ทราบเลย
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าผมเก่งคนที่อยู่โรงกระทบเนาะถูกเก่าดอกก็นมกระชอยกระชอยนั่นกองหนึ่งก็พอ
อืม
เรียกไอ้หน้าไปช่วยได้หมดเลยค่ะ
ครับ
หมอโรงพยาบาลนี่หมอกระดานี่มาหานายบ่อยจีเนี่ย
ครับ
ไอ้ก็เขาล้มซนรถซนล้มควันฮักควันเอาที่ส่งโคราชนายไม่ให้ส่งสั่งพรุ่งนี้ให้ออกจ้อย ค่ะ
น้องจุกนี่ บอกโชคบอกลาภ ที่บอกว่า
นายทำไมจะรู้ให้ที่ก่อนก็วิทย์ตัวเดียว
เดินตัวเดียว
<chuckles> วิทย์ตัวเดียวสิเข้าสามตัวเลย
เออครับ อืม
เข้าสามตัวมีตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ครับ โอ้จุกก็แม่นคือกันแน่เนาะจุก อืม
แต่ก่อนนายก็ได้รถได้เรือก็นายท่านเองก็ไม่สบายนะ
ครับ
ได้รถตั้งหลายคันนะ
อ๋อแต่ จุกกับแม่สบายอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ
อยู่นู่นแม่สบายอยู่นู่นนายอยู่กับปู่
อืม ครับ
ครับ แม่สบายอยู่จ้ะถ้าปู่ศิวะถ้าแม่อุมาอยู่ตรงนู่น
ครับ
อยู่จ้ะ ทางบ้านหลังนู่นเองเดี๋ยวก็เขาทางบ้านหายนั่นเขาทางบ้านเขาถูกเลขเนี่ยก็มาทางบ้านหายนั่น
อ๋อ
ครับ
อืม
ก็นนก็ แม่สบายนะครับผิดไปแต้มเดียวน้องวันที่แล้ว
ครับ
ก็น้องจุ๊กกันนี่ก็สามตัวเข่าบิดแต้มเดียวเนาะ
ครับ
เกือบเข่าสามตัวตรงเลย
ถ้าลองพ่อทำบุญเลยนั่นเขาคล่อมเลยเองนะ
อืมก็กลับไปจะ
อืม
พวกนี้ก็แกมทำซะไม่มากหรอกแค่100
ไปทำ
200นี่ก็พอ
เอาเป็นผ้าไตรเนาะผ้าไตรอย่างเดียว
ครับเป็นผ่าไตร ทำไมเขาจะได้ถูกก้มเลยเอง
อืม
ที่ว่างวดนี้อยากจะมาขอโชคลาภจุกนะครับ จุกมองเห็นตัวไหนกันครับงวดนี้
จุกทำไมจะรู้นะ เดี๋ยวก่อนนะนายไอ้นายไปท้าไปดูตรงนู้นก่อนบนสวรรค์ก่อน มันจะมาไหม
มา
368
368
อืม
ครับ
368
อ๋อจุกเห็นตัวนี้นี่ครับ
ครับ
จุกเห็นแค่ตัวเดียวนี่368ตัวเดียวนี่ครับ
ครับอันเลขบน
ครับ
อันนี้เลขล่างเดี๋ยวนายดูก่อน
ครับ
เลขล่างมันจะมา41
อื
อืม
ครับ
อืม
ม41
ครับที่ก่อนมันออกช่องหนึ่งที่ไม่ออก41นายเห็นแบบนั้นเอง
อืม
อ๋อครับ
ครับ
อืม
อืม เขามีอะไรบังไว้ไหมจุกเขาไม่บังเลยนี่ครับ
พ่อไม่บังนะค่ะถ้าพ่อมาอย่างนี้ดวงมันก็ไม่เหมือนกันแหละถ้าพ่อทำบุญแล้ว พ่อทำบุญแล้ว บุญนั่นก็จะช่วยนะเองมันจะได้ไม่
อืม
อืม
คลาดนะเอง
ครับ
อืม
ค่ะ โยกคัดอยู่กับบุญนะเอง
อืมค่ะ
มันก็คือกันหมดละวะดวง
อืมครับ
ค่ะ โอ้ใช่น่ะ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ จะมาเลยนะนี่นะอ้าว
รางวัลที่หนึ่งจะมา
พ่อไม่ได้ ให้คนพิการจับให้ในชุดก่อน
ยังไม่ได้จับเลยครับจุก
เขานำหนา
อืม
ถ้าลองหายจับแบบเป้งเลยเองนะ
<laughs>
อืม
รางวัลที่หนึ่งช่องบ่ายเลย
อืม
อืม
ช่วงนี้ไปจับได้บ่ค่ะงวด
ก็
ได้ครับ
นี้ โอ้
ให้คนตาให้คนตาบอดน่ะ
พี่นิว
เออก็คน
ค่ะ ไปแม่พี่นิว
ยังไงที่แกให้นิวไงเอาเขานิวเดี๋ยวสามตัวตรงชุดที่แล้ว
<laughs> ค่ะ
เขา จะให้ พอใส่ดาพอใส่จะไม่รู้ช้าเองพอใส่นั่น
อืม
บอกอะไรก็ไม่เอา ไป หาแม่ ร่างแม่อุมาอะไรกับแม่อุมาจะหายใจเงินอะไรเขาไม่บอกตรงๆดอก
อืม
ค่ะ
อืม
พ่อนั่นก็เขาไปหาบ่อยกินเขาหายแต่เงินไม่ต้องหาดอก เอาสั่งบ้านสั่งซองเช็ดก็ย่อน อันนี้
อืม
ไปเอามาจากนอนกระดวงลูก
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะนายรู้หมดเลยแต่ก่อนนายไปอยู่จะ
ครับ
ตุมันแมวมาจะตั้งช่องอันช่ององค์สามองค์เนี่ย
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของกุมารนะคะ กุมารจุกนะคะบอก368นะคะแล้วก็41ตัวรอง398นะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ